อ่าสวัสดีครับผมพบกับผมไม้กับรายการ Mai Ch แล้วอยู่เกมเดิม Garena RoV Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวฮีโร่นะที่มีคนขอกันมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาหรือว่าไม่ค่อยได้จับกันนั่นเองนะครับก็เลยลองมาจับเล่นกันเนาะวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม Grakk อ่า ก็ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ตัวเดียวที่สามารถดึงระยะไกลได้นะครับนอกจากมีหน้าที่กระชากเคียวมาอย่างนี้นะครับผมก็อยู่ในตำแหน่งแท้งนะครับจุดเด่นก็คือควบคุม teamfight แล้วก็ พลังชีวิตสูงนะครับแล้วก็ความยากในการเล่นก็ค่อนข้างสูงด้วยเช่นกันสำหรับ Grakk ตัวนี้นี่มี skill ติดตัวพิเศษก็คือเพิ่ม เอช พี ให้ตัวเองได้สูงสุดถึง สองพันห้าร้อย หน่วยเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู skill ติดตัวของ Grakk กันนะครับผม skill ติดตัวของ Grakk ก็คือ เมื่อได้รับความเสียหายมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตปัจจุบันนะครับก็จะทำการระเบิดตัวสร้างความเสียหายเวทบริเวณรอบตัวนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราตายก็สามวินาทีก็จะทำการระเบิดตัวเพื่อสร้างความเสียหายเวทด้วยเช่นกันนะครับผม skill ติดตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับก็กระทืบพื้นบริเวณรอบๆตัวเพื่อสร้างความเสียหายเวทแล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow นะครับผม โอเคแล้ว skill ที่สองนะครับก็เป็น skill ไม้ตายของเขาเลยก็คือ skill ดึงนะนั่นเองนะครับผมก็เป็นการดึงไปยังตำแหน่งที่เราเลือกถ้าเกิดโดนศัตรูก็จะสร้างความเสียหายเวทค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ skill ติดตัวอีกอย่างก็คือเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหน่วยซ้อนทับกันได้ยี่สิบครั้งก็รวมกันก็ สองพันห้าร้อย หน่วยเลยนะพลังชีวิตเมื่อ stack เต็มนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะ สองพันห้าร้อย หน่วยเนี่ย แบบเหมือนออก item มาชิ้นหนึ่งเลยนะครับผม item เพิ่ม เอช พี มาก็ค่อนข้างโอเคครับส่วน skill ที่ สาม ของ Grakk นะครับผม skill นี้ก็คือเป็นการ เอาดาบที่อยู่ข้างหลังของเขานะครับดาบชิ้นนี้นะวางไปยังข้างหน้าเราตรงตำแหน่งที่เลือกนะครับผมเพื่อสร้างหลุมดำขึ้นมานะครับดูดศัตรูให้มารวมกันแล้วก็สร้างความเสียหายเวทด้วยแล้วก็ตอนใช้ skill นี้เราจะได้รับโล่ป้องกัน skill อ่าไม่ใช่ป้องกัน skill นะครับโล่ป้องกันธรรมดานะครับผมป้องกันพวก damage อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ Grakk ตัวนี้ก็มี skill ไม่ใช่ skill ดิ skin นะครับผมอ่า skin มาใหม่นะครับก็จะเป็น Snow Grakk ใช่ไหม Snow อะไรผมอ่านไม่ออกนะครับผมช่างมันเถอะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับร่างหิมะนั่นเองก็ได้จากการลุ้นลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับก็เคยลุ้นไปแล้วนะไม่ได้ก็เลยเล่นร่างต้นก็ได้ครับไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะครับโอเค item ที่ผมจะออกกันในวันนี้นะครับก็ชิ้นแรกจะออกมาเป็น รองเท้านะครับรองเท้าชิ้นนี้ก็จะบวก เขาเรียกว่าอะไร คือมันบวกพลังเวทอะคือผมจะออกมาเป็นสายเวทนะครับ ชิ้นนี้ก็คือแบบเกี่ยวมาทีนี่เจ็บหนักๆ คล้ายๆกับกิลเดอร์นะครับ ที่ skill สองทีเจ็บหนักๆอะไรเงี้ย คือมันเป็นตัวแท้งแต่ว่าสามารถเล่นเป็นสายเวทได้เหมือนกันนะ ก็บวกเจาะเกราะเวท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรองเท้าชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ ออกมาเป็น Bomb Stick นะครับผมเมื่อ skill โดนก็จะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมแล้วบวกพลังเวทถึง สองร้อยสี่สิบ หน่วยให้เราด้วยนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ก็เอาไว้ combo กับ skill ที่สอง skill ดึงของเรานั่นเองนะครับ ดึงโดนทีจะได้เจ็บๆ ไอเทมชิ้นที่สามผมจะออกมาเป็นมงกุฎเจาะเกราะนะครับผมบวกค่าเจาะเกราะเวท เจ็ดสิบห้า แล้วก็บวกพลังเวทเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นที่สามชิ้นที่สี่นะครับออกมาเป็นคาถาเจาะเกราะนะครับผมบวกค่าเจาะเกราะเวท สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองไอเทมชิ้นนี้ แล้วก็บวกพลังเวทด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วนชิ้นที่ห้านะผมจะออกมาเป็นของแท้งบ้างละออกจะมาเป็นขวานน้ำแข็งนะครับผมเมื่อโจมตีปกตินะครับผมจะทำให้ศัตรูติด slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก เอช พี ต้านทานเวทแล้วก็บวกเกราะให้ด้วยนะครับก็ค่อนข้าง balance ในไอเทมชิ้นนี้ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับผมจะออกมาเป็นสมุดเขียวนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็บวกพลังเวท สี่ร้อย หน่วย แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้เรา หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยนะครับก็จะลองเล่นเป็นเซตเวทนะครับผมแบบเกี่ยวดึงมาทิ้งนี่แบบเจ็บหนักๆอะไรอย่างนี้นะก็ลองไปดูกันนะครับว่ามันจะเจ็บหนักจริงหรือเปล่านะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมอ่าโอเคครับก็จับคิวมากับเพื่อนนะครับผมมากันสองคนนะสำหรับเกมนี้ระดับ rank Diamond นะครับหวังว่าไม่มีใครแย่งผมเล่นนะน่าจะไม่มีหรอกครับน่าจะไม่มีเพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากนะครับอย่างที่บอกไปความยากในการเล่นของมันค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับทำให้แบบคนนิยมเล่นน้อยนะสำหรับ Grakk ตัวนี้โอเคมีไหมจะมีใครเอาตัวอื่นอีกไหมโอเคนะครับผมก็น่าจะครบนะ fighter แล้วก็ carry mage แล้วก็ assassin นะครับก็ขาดแค่แท้งนะซึ่งก็เดี๋ยวเป็นผมเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเล่นเป็น Grakk นะแต่ว่าสำหรับ skill Challenger ผมคิดว่าผมจะเอาเป็น spell ระเบิดตัวไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้ดึงมาแล้วก็คิวเองได้นะครับสบายๆนั่นเองรู้สึกว่าทีมจะไม่มีใครเอาเป็น skill Challenger heal ไปสักคนเลยนะจังหวะปะทะนี่ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าไม่มีคนคอยเพิ่มเลือดให้นั่นเองโอเคฝั่งของเขาก็จะมีเป็น fighter หนึ่งนะครับแล้วก็ carry หนึ่งแล้วก็แท้งหนึ่ง assassin หนึ่ง mage หนึ่งจะเหมือนกับฝั่งผมเลยนะครับผมสำหรับฮีโร่ฝั่งเขานะตำแหน่งต่างๆก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในเกมทีมของใครจะทำได้ดีกว่ากันฝั่งของผมก็จะมีเป็น Diamond สี่แล้วก็แพลตินัมหนึ่งนะครับฝั่งของเขาจะมีเป็น Diamond สี่แล้วก็แพลตินัมหนึ่งด้วยเช่นกัน แต่ว่าโล่แพลตินัมของเขานี่น่ากลัวนะ สำหรับเซนิตอ่า แล้วสำหรับใครที่แบบชื่อตัวละครนะครับผม ไม่ค่อยแบบอะไรเงี้ย คือแบบเซฟิตอ่ะ อย่างเช่นเซฟิตนะครับผม มันอ่านว่าเซฟิตจริงๆนะเว้ย คือแบบทาง Garena เขาประกาศมาว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็ลองไปดูกันนะ พิมพ์คำว่า Garena RoV Thailand นะครับ ตรง Facebook นะครับผม ทาง ทีมงาน G หรือว่า จี เอ็ม นั่นเองเขาก็ประกาศชื่อออกมากันนะครับ Butterfly อ่ะโอเค แล้วก็ ริโป้ ลูบู อะไรอย่างนี้นะครับ มันบางตัวมันก็เรียกได้สองชื่ออะไรอย่างนี้นะ กิลเดอร์ กิลดอร์ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ หรือว่าคนที่ติดตามคลิปผมอยู่แต่ว่ายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้รับชมกันก่อนใครเลย เดี๋ยวผมจะลองไปเกลียนดูนะ ไปเกลียนลาดบัฟเขานะครับ ไม่รู้ว่าบัตเตอร์ไฟเขาจะมา ฟาร์มตรงคลิปแดงไหม ไม่มานะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด วิแล้วอะ บัตเตอร์ไฟอะไรอย่างงี้เนี่ยส่วนมากเขาจะไปฟาร์มคลิปฟ้ากันเนาะ ไอโกเลมฟ้า นี่ไง ไม่ได้แล้ว ได้แค่นั้น ถ้าเกิดเราดึงมาแล้วแบบเพื่อนเราอยู่กัน สองสาม ตัวอย่างงี้นี่ ดึงมาปุ๊บ ลุมยำตีให้เขานี่จะโอเคมากเลยนะครับ แล้วทำไมริโป้ไม่ช่วยผมตีเนี่ย ฮัลโหลริโป้เพื่อน ช่วยเราตีหน่อย อ้วนดึงแม่นจัด โอ้โห มึงยืนนิ่งไปเป็นนาทีนี่มัวพิมพ์ใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เขาชมผมนะ ก็โอเค ให้อภัยครับ ไม่ตายด้วย โอเค ได้ละ ใจเย็น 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 พาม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  ชักกะเยอเล่นกันอยู่ในป้อม เป็นไงล่ะ คือตอนนี้เสียงผมก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแบบเออทำคลิปมันไม่มีเสียงมันก็แปลกๆกันนะ เฮ้ย สตันโดสวยครับผมกระชากมาเลย น่าจะไม่รอดแล้วแหละ น่าจะไม่รอดแล้วแหละ นี่เรียบร้อยครับผม First Blood อ่า คือการดึงของตัวนี้นะครับ ต้องกะระยะทิศทางนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบดึงปุ๊บไปปั๊บนะครับ มันดีเลย์นิดหนึ่งนะ มันไม่ใช่ดีเลย์เหมือนมันไล่เวทอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะมันก็ค่อนข้างจะช้านิดนึง skill hook ถ้าเกิด hook ไปปุ๊บไปเลยอะไรอย่างนี้ มันก็ค่อนข้างจะเล่นสนุกกว่านี้เยอะนะ แต่แบบนี้ก็โอเคครับผม เกมเขาก็ทำมาให้ balance กันอะอย่าไปว่าอะไรมากนะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมแต่ละตัว ไม่มีตัวไหนที่ไม่มีข้อเสียนะครับสำหรับฮีโร่ แล้วไม่มีตัวไหนที่ไม่มีข้อดีนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียปะปนกันไป ทำไมวะ เฮ้ย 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 ทำไมวะ มันจะเอาใช่ไหมเนี่ย ฮะ อี คือที่ผมยังไม่ดึงก็คือแบบดึงมาแล้วมันก็ยังคิวไม่ได้นะครับผม ใจเย็นๆดีกว่า เอาแบบชัวร์ๆดีกว่านะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแบบโดนทีมด่าเปล่าๆนะ ดึงอะไรของมึงอะไรอย่างนี้ ก็เลยเลือกที่จะยังไม่ดึงนะครับ เอาชัวร์ๆแล้วค่อยดึง อีอีเลย กันคนด่านะครับผม กันคนด่าเป็นเทคนิคอีกอย่างนะครับ ไม่ชัวร์มึงก็อย่าดึง ถ้าดึงมาก็ต้องชัวร์อย่างนี้ไง โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้สกอร์ทีมผมนำสามต่อศูนย์นะครับ โอเคเลยผมไป gank แล้วกัน เพราะว่าป้อมก็แตกละ เวลก็ตั้งห้าละ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มังกรไป เลนกลางมันก็หายแล้วนี่ เฮ้ย มาว่ะ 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 เฮ้ย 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 นี่ได้อยู่ เอาต่อเลยเพื่อน เอาบัตเตอร์ไฟอยู่ไหนอะ นี่เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับผม มังกรเลยปะ สวยงามครับ เก็บไปถึงสองศพ เฮ้ย อยู่นี่ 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 อื้อหือ ถ้ามันไม่เดินออกไปนะเมื่อกี้นะ ถ้ามันไม่เดินออกไปนะ ไส้ขาด เดี๋ยวก่อน โอเค ต้องกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่ามานากับ เอช พี ไม่เหลือแล้วนะ เนื่องจากทีมของเรามันไม่มีใครเอาเป็น skill heal อะไรอย่างนี้มานะครับ ก็เลยแบบ heal ด้วยกันไม่ได้นะ ช่วยกัน support ตัวเองไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเลือดน้อยก็ต้องกลับบ้านเลยครับ โอ้โห จริงว่ะ โห จริงว่ะ เลนกลาง ว่าไง โอ้โห เป็นการแลกกันไปนะครับ หนึ่งหนึ่ง โอเค ผม ถ้าเขายังไม่กลับนี้ผมเอาได้นะเนี่ย ตอนนี้รู้สึก เฮ้ย เจอ เจอ เฮ้ย โอ้โห อยู่ตรงหน้าเนี่ย อยู่ตรงหน้าเนี่ย ดึงไม่โดนให้ตายเดี๋ยวพับพา ไกลๆดันดึงโดนนะ ใกล้ๆดันดึงไม่โดน เฮ้ย คือแบบมันก็มีนะเว้ย แบบจังหวะกดดันเงี้ย ใกล้ๆอะไรเงี้ย คือมันก็กดดันนะครับ มันก็เลยแบบเออ มันก็มีวงมีว่าวอะไรอย่างงี้กันนะ มันก็ตลกดีนะมนุษย์เรา ลิโป้ ถ้าเกิดสตันได้ไหมเนี่ย โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ เอาตัวนี้ก็ได้วะ อืม ไม่ตายก่อนครับ ดูด เรียบร้อยครับผม พยายามดึงตัวหลังมาเพื่อตัดกำลังเขาก่อนนะ โอเค โอเค ได้อยู่ เรียบร้อย พยายามหาตัวบางๆดึงมานะครับ มาฆ่าก่อน ง่ายๆ ทำไมเราเพื่อน เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย กระชาก นี่ไง กระชากทีแทบครึ่งหลอดนะครับ นี่ขนาดมีแค่ไอเทมบอมสติ๊กนั่นแหละ สวยงาม เล่นเป็นทีมมากครับ คือผมตอนนี้มากับ ไอ้นี่นะ เฟนิกนะครับผม ไอตัวจิ้งจอกนั่นเอง ก็สำหรับเฟนิกนี่อ่านว่าเฟนิกนะ for a n o n i c o n i c นะครับผม อ่า มันอ่านงี้จริงๆนะ สำหรับใครที่อ่านอย่างอื่นก็สามารถ ไปเปิด Facebook แล้วก็พิมพ์ว่า Garena RoV Thailand นะครับ ไปเปิดดูได้ เพราะว่าทางทีมงาน Garena หรือว่า จี เอ็ม เขาประกาศชื่อออกมาแล้วนะครับ ก็เลยอ่านตามชื่อนั้นเลยเนาะ อย่างนาตาเลียอย่างเงี้ย เขาก็อ่านว่านาทยานะครับ ทางทีมงาน อ่ะ เราก็ต้องอ่านว่านาทยานะ เพราะว่า อ่ะนะ ก็เขาเป็นคน ลิขเจ้าของลิขสิทธิ์เกมอ่ะ ก็ต้องอ่านตามเขาอ่ะ เฮ้ย ได้นะ ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไส้ขาดอีกตัวง ทำไม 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 จะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว รู้สึก มันวอนเหลือเกินเนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย เดี๋ยวขอลองหนึ่งหนึ่งดูหน่อยนะ ไม่รู้ว่าสู้ได้ไหมนะ โอเค มันจะดึงอะ แต่ว่ามันแบบ มันต้องไล่เวทอีกนะครับผม คือระยะดึงมันได้ แต่ว่ามันกว่าจะดึงไปถึง คือมันจะเดินไปไกลแล้วอะ โอ้โห แล้วเพื่อนเราไม่ตามมาด้วย ไม่เป็นไร ตัวตัวก็ได้มา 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 เอาดิ เอาดิ ผมจะได้ดึงแล้ว ดึงแล้ว นี่ครึ่งหลอด เรียบร้อยครับผม ทำไมเราเพื่อน ฮัลโหล วิโอเลต ไวโอเลต อ่ะ เรียกได้สองแบบเหมือนกันนะ ดึง โอ้โห ไม่โดนว่ะ พระถังซัมจั๋ง สวยงามครับผม ผมจะ เดี๋ยว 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 ดึง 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 นี่ ไส้ขาด ไส้ขาด บางคนบอก เอ้ย อย่าไปลัด carry อย่าไปลัด assassin มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเลี้ยงเป็ดเลยนะครับผม คือเขาได้ kill เขาได้สองร้อยนะครับ เราได้ assist เราได้หนึ่งร้อยอ่า คือจะต่างกันหนึ่งร้อยทองนะ แล้วก็ แล้วคิดอีกมุมหนึ่งสิ ถ้าเกิดผมเล่นตัวแทงเนี้ย ถ้าผม ผมไม่มีของอ่ะ อ่ะ ผมจะไปยืนแทงได้ไหม คุณก็คิดนะครับผม คุณอย่าหวัง คุณอย่าพูดแต่แบบว่า เฮ้ย carry ต้องมีของนะ คือแทงมันก็ต้องจำเป็นต้องมีของนะครับ ไม่อย่างนั้นรับตีนไม่ไหวแน่นอน อือหือ จะล้าคลิปซะหน่อยก็ไม่ได้ โอเค ใจเย็น ใจเย็น ต้องกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่า เอช พี หมดแล้วนะ มันไม่มีใครเอาฮิวมาอย่างที่บอกนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เอามานะ เพราะว่าจริงๆผมชอบใช้ spell ระเบิดตัวมากนะครับผม ผมเล่นตัวอะไรก็เถอะ แบบชอบเอา spell ระเบิดตัวมา ติดนิสัยล้านะครับ เอาง่ายๆ เออ นิสัยไม่ดีอ่ะ ชอบล้าชาวบ้านนะครับ ก็ ใครชอบก็แล้วแต่ ไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับผม ก็เป็นนิสัยส่วนตัวนะ แล้วมันกะนี่ไงดูดเรียบร้อย แล้วไอการที่จะล้าชาวบ้านเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าไม่มี step จริงๆ คุณล้าไม่ได้นะครับ คุณล้าไม่ได้นะจริงๆนะ คุณแบบจะไปเดินตีโง่ๆแล้วมันจะเป็นการล้ามันไม่ใช่นะครับอ่าคุณต้องกะจังหวะเป็น คุณต้องเล็งเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผม คุณอย่ามาแบบ เฮ้ยมันขี้ล้ามันไม่ใช่จบแค่ตรงคำว่าขี้ล้านะครับจริงๆนะ โอเค ใจเย็น แล้วก็ผมล้าอ่ะ ผมก็ไม่ได้แบบล้าแล้วไปตายโง่ๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ล้าแล้วมีประโยชน์นะครับ บอกไว้เลยจุดๆนี้ เยอะแยะ อืมเยอะแยะเลยดึงไม่โดนว่ะ เยอะซะเปล่าดึงไม่โดนเลย โอเค ลิปโป้ก็ยังอยู่เลนบนนะครับ เยอะแยะเลย ต้องดึงโดนสักตัวเหรอวะ โอ้โห ไม่โดนเลยวะ อือหือ อื้อหือ ลูกประคำ เออโอเคเออดึงไม่โดน ชิบหาย คือมันจับก็จริงครับ แต่มันกระตึกกระตึกกระตึกเคลื่อนที่ได้ไง โอเค ดูดโดนสอง เพื่อนอยู่ไหน เพื่อน ฮัลโหล มันจะตายแล้ว โอ้โห skill ดึงมาพอดี ดึงไม่ทัน เมื่อกี้ถ้าผมดึงทันนะ โอ้ แต่ก็ยังได้ตัวนะครับผม เนื่องจาก skill ติดตัวนั่นเอง เวลาตายแล้วสามวิจะระเบิดนะครับ ก็ได้ kill มาอีกตัวหนึ่งจะหาว่ากูล้าอีกแล้วอะดิ ไม่ได้ล้านะครับ skill ติดตัวทำงาน แต่ก็หาว่าล้าอย่างเดียว เออาเออาเอ้ยมึงล้า เออาเออามึงล้านะครับ ไม่เอาไม่เอา ไม่พูดอย่างนั้น ไม่น่ารักเลย <laughs> โอ้โห สวยงามครับ แหม ทีมผมนี่ดุจริงๆนะ ก็นานๆทีนะครับ สุ่มทีมมาเจอทีมดีๆนะ โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ จะได้แบบ skill cooldown เร็วขึ้นนั่นเองสำหรับ buff ฟ้าแล้วก็ mana เด้งรัวๆนะครับ ดูดไหมยังยังโอ้โห มันเดินกลับว่ะ ดูดเลยแล้วกันว้าอ่าลิปโป้ลิปโป้ยังไงลิปโป้เอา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 ลิปโป้ไปอะไรเนี่ย มาลาดคลิปกูไปเฉยเลยโอ้โห อย่างนี้ต้องเอาคืนนี่ไง โทษนะนาย ไม่เป็นไร ผมก็แค่ตีเป็นชั่วโมงเอง แล้วคุณก็แบบเข้ามา skill สองไปอะไรอย่างนี้ มันไม่เป็นไรครับผม ผมก็แค่ตีเป็นชั่วโมง โอเคนะ อืม skill ไปเลย ฟึบ เรียบร้อยครับผม ได้เป็นคาถาเจาะเกราะแล้วนะครับ ตอนนี้นี่คือไส้ไหลของจริงแน่นอน ถ้าเกิดดึงโดนนะ ต้องย้ำด้วยว่าต้องดึงโดนด้วยนะครับ น่าจะอยู่ในป่านี้แหละ นี่ไง เจอ ฟึบ โอ้โห พลาด พลาด พลาดนะครับ พลาด เมื่อกี้ถ้าดึงโดนนี้น่าจะได้คิวสบายเลยนะ มันไปไหนแล้วไม่รู้อะ โอเคไม่เป็นไร ปล่อยไป อ่ะเจอเจอเจอบัตเตอร์ฟลายเจอ stun โดนไหม มันอยู่กันเยอะแยะเลยต้องดึงโดนสักตัวแหละ นี่มาแล้วตวง เรียบร้อย เรียบร้อยดูต่อครับ กิลเดอร์ไม่ได้ skill สามเลย โดน skill หลุมดำผม จบเกมเลยมา โอ้โห ลิปโป้ก็ skill สามแท้งเลยครับ อย่างนี้ก็น่าจะจบเกมสบายละ เฮ้ย หลังหลังหลังดึงตัวหน้า โอ้โห บัตเตอร์ฟลายเขาครึ่งหลอดเลยนะเมื่อกี้ ใครดูไม่ทันลองย้อนไปดูใหม่นะครับผม กระชากมาทีบัตเตอร์ฟลายเขานี่ครึ่งหลอดเลยนะสำหรับไอเทมเซตนี้ ก็จบไปนะครับผม เอ็ม วี พี นะ ตอนนี้ยังอยู่ใน rank Diamond อยู่นะครับ คือแบบไม่รีบขึ้นคอนนะ <laughs> อ๋อ แล้วก็ คืนนี้ผมมีแข่งนะครับ เป็นรอบที่สองนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะมีคลิปลงนะครับผม แพ้ก็เดี๋ยวจะเอาลงนะ ชนะก็เดี๋ยวจะเอาลง ก็คือแบบผมก็ไม่ได้หวังอะไรมาก แต่ว่าจะเข้ารอบลึกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบลงๆไปนะ เพราะว่าผมก็อยู่ในวงการเกมนี้ไง อยู่ในวงการเกม rov ไง มันมีกิจกรรม มีทัวร์นาเมนต์มา ผมก็เลยลงบ้างอะไรบ้างนะครับผม โอเคเนาะ ก็เจอกับผมได้ใหม่นะครับในคลิปหน้า ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ